อีกทีดิ ป๊าป๊าไม่ได้ยินเมื่อกี้ Let's go อีกทีดิ
จะจูจูจะไปเด้อตัว
โอ้
ไปกันเลย
ความจำนานจิตเดียว
โอ้
นี่มันดูดว่ะ
อ๋อกงซ่อมให้เหรอครับ
นอนดิ้นดิ้นจะตุ๋ย
อ๋อนอนเล่นเฉยๆไม่หลับกงซ่อมให้เหรอครับ ขอบคุณกงยัง
ตอนดิ้นตรงนู้นจะมีอีกนะ
อืม เยอะแยะเลยนะ
อยู่หัวนิ่งๆดิ้นแต่มือก็พอ ป้าอยู่ข้างหน้า นี่ เอาตัวไหนบอกว่าป้า
เตารุดดุกหนอ
นี่เหรอ เออเอาตัวไหนบอกว่าป้านะ
มาเจือให้แน่
นะ
เจ้ามือออก
เอาอะไร ที่ขูดดินอยู่ไหน
อันเล็กๆอ่ะ อันเล็ก
เดี๋ยวป้าหาก่อน
ๆที่ตักอะไรเนี่ย เออที่ตักตายอ่ะ
อืม เอาไหนก็เอา
ที่ตักตายอ่ะ
อ๋ออันนี้นี่เอง
เดี๋ยวป้าจับให้นิ่งๆก่อนนะ
จะมีที่พี่ตองเหรอ
เดี๋ยวป้าดูให้มาเดี๋ยวก่อน
มันมีไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าดูให้อยู่นิ่งเอออยู่นิ่งใช่ป่ะ
ใช่ปะ
ใช่ไหม เดี๋ยวป้าให้
อืมโอ้
ตาไม่ให้เข้าตาละหลับตาด้วย
อืม
ดูดีๆนะป้าใส่ยังไงอ่ะ แน่นยัง
นั่นดะ
ฮึบ แน่นยัง
นั่นดะ
คิดตังค์สองรอบ
คราวหน้าเอาหน้า
ตัวตะวันตะโอมา
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไหนบอกไม่ใช้เก้าอี้แล้วไง
ให้พี่ตามมาดูเป็นเพื่อน
อ๋อ
ติดแต่ ต้องบอกเหม็นตังเลย
อืมเพิ่งได้ล้างมือเลย
ยีราฟตะเหม็นปะตะ
ทำไงดีล่ะ
ทางด้านสวย
ไปสิ
ให้มาไปด้วย
ก็ไปสิปะ
ให้มาปะไปด้วย
ได้ครับมาม่าจะไปด้วยปะ
ให้มาไปด้วย
อืม
ฮ่าอ่าอ่าอ่า
ล้างยัง Zhengzuan
จะมายืนหน้าพัดลมตั้ง บอกตั้งตัวดานรถไฟ
แล้วไม่กดชักโครกอ่ะ
ตั้งตัวเอานี้ตั้งไว้ ตั้งตัวเอานี้ตั้งไว้ไม่ให้ รถไฟตก ให้หมาตรวจ
อะ
ตั้งตัวให้หมามาตก
เอาตัวเองทำธุระตัวเองเสร็จเรียบร้อยตัวเองก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยดิ
โอ้โน
<laughs> อะไรโอโน
มาม่าตับตั้งตัวไว้ดิ
ครับนี่ไงล่ะ
แต่จุนรถ
สมายก่อนสมายก่อน
ดู ให้มาม่ากิน มามันกิน
อยากจับไหม
มา ตั้งตัวจะจับ ตั้งตัวจะจับ
เขาสนใจนี่มันนี่มาสนใจม้า ใจดี
มันกินได้
กินหญ้าใจดี
แต่ลุง
เอ๊ะ โอ้
กินมาแล้ว จะกินมา แล้ว
มาไปขึ้นไปขึ้นไป
ให้มาม่ากินด้วย
ขึ้นไปก่อน
มาขึ้นมานั่งก่อน นั่งที่ตัวเองไปไปมาขึ้นไป ไหม
มาม่ากินตอนมาม่า
ไป
โอเคโอเค
มาเจ้ารออยู่
รอสิครับ ม้าจ้งจ้วนอยู่ไหน
เอายังไงเนี่ย
คันไหน
ไหวไหม
อันนี้
สีอะไร
ไหวไหม
ไหวสิ
แล้วทูบเอาไหน ยืนยืนยืน โอ้ขาอากาศนี่เร็วเว้ย
ขากลับมีแรงขึ้นมาทันที สนุกไหมนั่งมา
ขากลับชายประการสิ่งไงจัด โอ้เออมีคนขับอ่ะ เก่งมาก
มา ลงมาเลย
เอองั้นแหละลูกเลยไปเรื่อย
ใช่ อย่างนี้แหละลูก ใช่ใช่ เก่งมาก
มันจะเป็นตะบะติตะบะตะ ถ้าใจมันจะเต็มตะกี้เนี่ย
ใหญ่ไปเรื่อยๆอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คีส
สวัสดีครับ
ผมเปียกหมด
มาสิ
มาม้าเหรอสวัสดีมาม้าด้วย
มาด้วย
สวัสดีครับ
<laughs>